ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแชมป์จากสองฤดูกาล
สองฤดูกาลที่ผ่านพ้นมาเจอกันก็จะมีวิกฤตการณ์แบบนี้แหละครับ
นะฮะ แชมป์เจอกันก็ ใช่ก็จะ
คะแนนลำบากใจมาก
จะจะสูสีมากๆอย่างนี้นะฮะเรามาดูกันนะฮะว่าคะแนนที่น้องพึ่งที่กรรมการชมนักชมหนาเนี่ยนะครับจะได้เท่าไหร่ถ้าเกินกว่าเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะเกินเก้าร้อยเก้า
เก้าร้อยถ้าเก้าร้อยเก้าสิบทางนี้ต้องทำพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดขึ้นไปก็เรียบร้อย
เพื่อเสมอ อ่า
นะครับว่าอย่างนั้นคะแนนของน้องพึ่งครับจากจังหวัดลพบุรี หนึ่งพัน คะแนนเธอทำได้คือ
ถ้าหนึ่งพันจบข่าวเลยนะครับ ถ้ามีเลขสี่หลักเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยนะครับ ขอให้เหลือสามหลักอย่า
คะแนนของน้องพึ่งคือ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ
เธอทำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า หนึ่งพัน คะแนนรวมแล้วเป็น หนึ่งพันยี่สิบ คะแนนนะครับคะแนนที่น้องบอลต้องทำก็
หนึ่งพันสิบ
หนึ่งพันสิบ คะแนนซึ่งมันไม่มีนะ
มันมีไม่ถึงมันมีให้หนึ่งพัน
มันมีไม่ถึงนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
การแข่งขันเราต้องดูนะฮะว่าคะแนนของน้องบอล
ก็ต้องดูคะแนนกัน
ได้เท่าไหร่นะครับดูซิว่าเขาจะทำได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบหรือ หนึ่งพัน คะแนนไหม
กรรมการพร้อมนะครับ คะแนนของน้องบอลจากเพชรบุรีคือ
ดูสินะว่า หนึ่งพัน ไหม
นี่เป็นการต่อสู้ที่ลำบากใจอย่างยิ่งทีเดียว ต่อคณะกรรมการครับ
โอ้โห
ขาดสามแต้มจะหนึ่งพัน
เก้าสิบเจ็ดคะแนนก็ไม่ใช่คะแนนที่ธรรมดาเลยนะฮะเผอิญวันนี้น้องบอลนี่เจอของแข็งจริงๆเลยนะ
ไม่ธรรมดาครับถือว่า สุดยอด ก็เป็นว่าผลออกมาแล้วนะครับผู้ที่ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปคือจังหวัดลพบุรีครับ
ลพบุรีครับ รับไป สองหมื่น บาทครับ
เพชรบุรีทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วนะครับเกือบเต็มนะครับรับไป
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทครับ
ต้องขอขอบคุณทั้งสองจังหวัดด้วยนะครับลพบุรีด้วยแล้วก็ทางด้าน
เพชรบุรี
เพชรบุรีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
คณะกรรมการทั้งห้าท่านของเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สองจังหวัดแล้วต้องการอีกสองจังหวัด
ครับยังเหลือแชมป์อีกสี่จังหวัดที่รออยู่
เหลือแชมป์อีกสี่รออีกสอง
และแชมป์ก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าดุเดือดเข้มข้นเหมือนอย่างนี้ครับติดตามในกิ๊กดู๋สงครามเพลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียนชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท ราชบุรี นครสวรรค์ เพชรบุรี ยโสธร นครราชสีมา ลพบุรี ศรีสะเกษ พิษณุโลก ชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท คู่ที่สามแชมป์พิษณุโลก
เป็นนักกีฬาที่วอร์มแล้วขึ้นเวทีชกได้สวยงามมาก
พบกับแชมป์ยโสธร
ดูนิ่ง ๆ แต่พอร้องเพลงนี่พลังมามากเลย
และสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ
ครับ
Kik Duu สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียน
ครับก็ขอขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทีมลพบุรีได้เป็นแชมป์เจ้าสังเวียนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ รอบต่อไปพวกเราสัญญาว่าจะทำดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ